สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนเอวสูงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะ น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า50 โลนะคะจำนวนตัวขอจำนวนชิ้นนะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ 90 ถึง 100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋า40 บาทนะคะ อ่ะประมาณการนะคะคุณพี่ขาเป็นหมวด กางเกงยีนเอวสูง สูงประมาณไหนยังไง ทรงลุงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน แจ้งนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
น่าจะเป็นรวมผ้า เป็นรวมผ้า
ผ้าเวทพอยต์ผ้าคอตตอน
ใช่ค่ะ คุณพี่จ๋าเป็นรวมผ้านะคะเป็นรวมผ้านะ เป็นรวมผ้ามาเลยส่วนมากจะเป็นเนื้อคอตตอนไหมคะนางค่ะ ยีนด้วย
มีปนมาค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเห็นพร้อมกันนะคะ
เอาเป็นรวมผ้า รวมผ้า ใช่ใช่ค่ะเห็นงานพร้อมๆกันนะคะ คุณพี่ค่ะกับหมวดกางเกงยีนเอวกับกางเกงรวมผ้า
เอวสูง
เอวสูงนะคะคุณพี่คะเอวสูง แต่หญิงหรือชาย หญิงหรือชาย
หญิงค่ะ
หญิงค่ะ
หญิง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชายอยากใส่ก็ใส่ได้ แต่ส่วนมากจะเป็นคล้ายๆ กับทรงของผู้หญิงจะมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
คุณพี่คะแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าเป็นรวมผ้าเป็นกางเกงเอวสูงผู้หญิงรวมผ้านะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าใครที่ตามหากางเกงเอวสูงนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้นะคะ ราคา 4,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยประมาณการ 40 บาทต่อตัว ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 4,000 บาทค่ะ เป็นกางเกงเอวสูงนะ แต่ว่าเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งผ้ายีน
ใช่ใช่ค่ะ
ผ้าคอตตอน ผ้าเวทปอยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนของเขา 40 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงก่อนไปกินข้าวเที่ยงนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ากดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะ สินค้าหมวดนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานกางเกงเอวสูงนะคะ ของคุณผู้หญิงเรา ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเอวสูงเด้อลูกค้าจ๋าแต่เรื่องเนื้อผ้าของเขานะคะ กระสอบนี้เป็นรวมเนื้อผ้ามาให้เลยได้ทั้งผ้ายีน
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ทั้งผ้าเวทปอยค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหาเอวสูงนะคะ แนะนำได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเน้นเป็นผ้าคอตตอนนะคุณพี่คะสุดคุ้มค่ะคุณพี่จ๋าราคาประหยัดจริงประหยัดจังนะคะคุณพี่ค่ะนะคะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงพี่เอล
ราคา 4,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ราคา 4,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
CF ได้เลย
ได้เลย
นะคุณพี่คะสุดคุ้ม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 เป็นงานน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคุณพี่ขากับราคาประหยัดคุณภาพก็เกรด A นะคุณพี่ขาเห็นงานพร้อมๆกันกับคนรีวิวเลยแต่เรารู้อย่างเดียวราคาประหยัดจริงๆค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ ป๊าบ ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า 4,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระสอบนี้สนใจ CF ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามือ2คัดเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอ กระดุมแตกหักเสียหายซิปเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องจำนวนชิ้นเดี๋ยวเรานับให้อีกรอบนะคะคุณพี่คะเพราะว่าอันนี้เราเป็นเพียงประมาณการ
ค่ะ
90 ถึง 100 ตัวตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณพี่จ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ 40 บาท
40 บาทนะคะแต่ตัวนี้เป็นงานเมกาลูกค้าจ๋าฐานผลิตของเขานะลูกค้าจ๋าทั่วโลกนะคุณพี่คะไม่ได้การันตีว่าจะมีโซนญี่ปุ่นหรือเปล่านะคุณพี่คะจะมีค้ามาบ้างแต่ยังไงแล้วคุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ จ้ะ คุ้มจริงค่ะ
คุ้มจริงค่ะราคา
4,000 บาท
4,000 บา ทเน้นย้ำบ่อยมากเน้นย้ำบ่อยมากเรื่องราคาอุ้ยเป็นไรแล้ว
ป๊าด ค่ะ เป็นไรแล้วหนูว่ากาแฟไม่ถึงหรือเปล่าคะ
เป็นไรแล้ว ใช่จะมีส่วนค่ะ
กาแฟไม่ถึงอุ้ย วาดแล้วเขาจะกาแฟไม่ถึง
ไปต่อค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ของ H&M ค่ะ
เอาพี่แอลหนูก็ H&M เด้เป็นทรงแบบเหมือนทรงขาบานแล้วเอวสูงแบบนี้ลูกค้า
เป็นเอลแฟชั่นนะ
อ่ะ ใช่ลูกค้าจ๋าเป็นเอว smock ยาง smock แบบนี้ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นทรงแบบเหมือนขาเขาเรียกอะไรลิซ่าหรอเขาเรียกกันอ่ะลูกค้ามีคล้ามานะ ลูกค้าอยู่ในนี้นะคะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าทรงตรงทรงบอยนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคล้ามานะ ลูกค้าแต่ว่าเน้นที่เอวสูงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำที่เอวสูงของเรา
ค่ะ
นะคะคุณพี่ขาสุดคุ้มนะคะยั่วๆกันเลยอย่ารอช้ากันเลยนะคะคุณพี่ขาสนใจก็
งานไอที
F ได้เลยนะคะคุณพี่ขาหรือว่าจะสายลุ้นนะคะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้นะคะคุณพี่ขาโทนสีก็จะเน้นโทนสีเรียบๆนิดนึงนะคะส่วนมากก็จะเป็นสีน้ำตาลสีเทาสีเขียวสีดำนะแต่ว่าอาจจะแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะคุณพี่ขาว่าจะเน้นเป็นโทนสีที่เข้มหรือว่าจะโทนสีเรียบๆนะคะ
1005 45 เนี่ย
ปาดค่ะมา
ใช่จ้ะ
ทำไมสวยจังพี่แอลค่ะได้นะ
ได้อยู่นะ ราคาก็ประหยัดนะ
ใช่ค่ะ
คุณภาพก็เกรดเอนะคะคุณพี่ค่ะ save ก่อนได้เปรียบคุณพี่ค่ะขายก่อนรวยก่อนเด้อวันนี้31แล้วแจ้งลูกค้าอีกรอบค่ะกระโปรงของเราดีกว่าค่ะน้ำค่ะ
อุ้ยดูค่ะทรงสวย อ่า ค่ะ
คอดก็ออกมาใหม่ก็มีหรือเป็นโปร วันนี้วันสุดท้ายก็มีนะลูกค้าจากสำหรับเดือนมกรานะคะ
ใช่ค่ะพี่แอลทรงสวยนะเมื่อกี้อยู่หลังกล้องอันนี้มาหน้ากล้องแล้วมาจับผ้าทรงสวย
ต้องเอาไปรีด ต้องเอาไปรีด
เนาะต้องรีดถ้ารีดเห็นทรงเลยค่ะลูกค้าจะอู้ตัวนี้สวยมากเป็นของH&M นะคะลูกค้าจะลดเลย
ถ้าไม่รีดจะไม่ค่อยเห็นทรงนะคุณพี่จะต้องรีดอย่างเดียวนะรีดแล้วจะสวยเลยคุณพี่คะหรือว่าจะเป็นเอวสูงหรือว่าจะเป็นเลือกอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นทรงลุงก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ H&M ค่ะ อ่ะ
เป็นทรงลุงนะคุณพี่ ค่ะทรงรูมก็ได้นะคุณพี่ค่ะแล้วแต่สไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านจะเรียกนะคะคุณพี่คะแต่ว่าสินค้ามาไม่เยอะนะสินค้ามาไม่เยอะนะคุณพี่จ๋าเอฟได้เลยเช็คสต็อกด่วนๆกับราคา
สวย
4,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า 4,000 บาทเท่านั้นแต่อยากจะบอกว่าถ้าซื้อราคาส่งนะแย่วลดลงไปอีกค่ะราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยอู้ตัวนี้ทรงสวยมากเป็นทรงเอวสูงข้างบนค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะสวยๆเลยนะคะแนะนำแต่เรื่องทรงขาคะเนาะอย่างที่เราแจ้งไปนะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าขาเดฟนะเราเน้นนะคะที่เป็นเอวสูงค่ะลูกค้าจ๋าอู้แต่สวยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สีขาวสวยเลย
สวยเนาะ
ด้านหลังก็จะเป็นเชือกผูก
อ้าวพี่อ๋ออันนี้ก็สวยนะคะ
สีขาวน่ารักมาเลยค่ะ อ่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดคุณพี่จ๋าอาจเจอบ้าง 5-15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เจอบ้างเจอบ้างค่ะคุณพี่จ๋าเจอบ้างนะคะ
เจอบ้าง สวยๆเลย
ต้องรีดถ้าไม่รีดไม่เห็นรูปทรง
ใช่ต้องรีด
ตอนนี้จะยับมากคุณพี่จ๋าจะเป็นแบบว่ายับยับนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าของเขาเป็นส่วนมากจะเป็นเนื้อผ้าคัตตอนเนาะ
ใช่
นะคะแต่ว่าอาจจะมียีนปนมาบ้างซึ่งจะเป็นรวมผ้านะคุณพี่จ๋าจะมียีนบ้างคัตตอนบ้างนะคะขาหมานะจ๊ะ
ใช่ค่ะเน้นเป็นที่เอวสูงลูกค้าจ๋าเน้นเป็นที่เอวสูงนะคะแต่อาจจะมีบางตัวที่เป็นแบบว่าทรงคุณผู้ชายใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าติดมาค่ะลูกค้าค่ะซื้อ5กระสอบนะเรามีส่วนลดให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะแต่ถ้าซื้อ10กระสอบนะลดทุกลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อ10ลูกก็ลดทุกกระสอบนะคุณพี่ค่ะลดต่อลูกก็ถือว่าเยอะนะเช็คราคาก่อนก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะไม่ได้ขายหมดนี้เรามีเป็นรายการอื่นนะคะตอนนี้เปิดจองกันรัวๆนะคะกับตู้
สวย ใช่ค่ะ
SP ของเรานะคุณพี่ขารัวมากค่ะน้ำค่ะตอนนี้3ตู้กันจู่ๆนะคะคุณพี่ขาต้องการสินค้าหมดอะไรทักหาพนักงานขายด่วนๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีงานไอทีที่เราเพิ่งเข้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครที่อยากดูอยากรู้ว่างานไอทีมีอะไรบ้างสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะเรื่องแบรนด์เยอะเหมือนกันนะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าชอบกระสอบนี้แล้วรับกระสอบนี้เลยก็ได้นะคะได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะคะ
ได้ค่ะหยิบไปสลับทิ้งไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
นะคุณพี่ค่ะได้ตามรีวิวนี้แน่นอนแต่ว่าถ้าลูกค้าสายลุ้นก็เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้นะคะไปต่อที่แบรนด์ของเราจากคุณพี่จ๋า Uniqlo จ๋า
ลีจ้า ลีแล้วก็มาค่ะพี่แอล
ลีเลเล เลสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคุณพี่ค่ะพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าอู้น้ำค่ะเดี๋ยวเรื่องจำนวนชิ้นเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวเรานับให้อีกรอบ่นะคะคุณพี่ค่ะว่าได้กี่ตัวนะคะได้กี่ชิ้นอาจจะเป็น100ตัวบวกลบก็ได้น้ำจ๋าแต่ว่านี้เราเป็นเพียงประมาณการ
ใช ใช่ค่ะ
90 ถึง 100 ตัวตกต้นทุนต่อตัว 40 บาทแต่ก็เดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น 100ตัวก็จะดีหน่อยค่ะน้ำค่ะก็40 บาทเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะคะอาจจะเป็น100 100 ถึง 120 ตัวก็ได้
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจบไลฟ์นะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวเรานับให้อีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องเนื้อผ้านี่แล้วเร็ว
ก็จะว่าอย่าง ไม่น่าเชื่อ
คนกรุงเทพ
ไม่น่าหลุด
คนกรุงเทพ
ถ้าคนกรุงเทพจริงๆไม่น่าหลุด
คนกรุงเทพ
ไม่น่าเชื่อ
ลูกค้าจ๋าเรื่องเนื้อผ้านะแล้วแต่กระสอบเรื่องเนื้อผ้าแล้วแต่กระสอบลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจจะเป็นคอตตอนเยอะนะคะบางกระสอบอาจจะเป็นยีนเยอะนะคะอันนี้แล้วค่ะมานะคะ
เรื่องนี้ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ประมาณการนะลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการสำหรับหมวดนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นหมวดกางเกงรวมผ้าเน้นเป็นเอวสูงนะเป็นงาน USA ล็อต CI ล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทเราราคา 4,000 บาทค่ะจำนวนชิ้นนะลูกค้าจ๋าแต่90 ถึง 100 ตัวต่อต้นทุนต่อตัว
40 บาท
40 บาท น้ำหนัก50 โลค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ